ค่ะวันนี้เราไปอยู่กับเกมกาชา like ขอเปิดเสียงนะวันนี้ขอแป๊บนึง วันนี้เราจะมาเดินในโหมดเนื้อเรื่องกันนะแป๊บนึงขอลดเสียงแป๊บหนึ่ง จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ไม่ใช่ว่าไม่ได้มาตามหาในนี้นะเอาเดี๋ยว โอเค เออ จะให้ดูว่ามีอันไหนบ้าง ตามหาแทบตายก็ยังไม่เจอสัก ครบสักทีหนึ่ง ตามหาทั่วเมืองขนาดเดินวนแล้วนะ แถบข้างบนเต็มแล้ว โอ้ เยี่ยมเลย บนนี้มีอะไรบ้าง บนนี้มีอะไรไหม A3 โอ้ย คนนี้เคยเจอแล้ว เฮ้ย ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ อ๋อ ห้องหนังสือ เราจะมาดูในส่วนของ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ ดีอย่าง อ๋อ เราจะไม่มือลั่น What ตัวเนี้ยแป๊บนึง